สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมเล่ห์รักวังหลวงค่ะ กลับมาพบกันกับอีเวนต์ใหม่นะคะ เหมันต์หอมบุปผา ซึ่งก่อนหน้านี้มันจะเป็นเทศกาลบ๊ะจ่างนะคะ ตอนนี้เข้ามารวมกันแล้วเนาะ กลายเป็นอีเวนท์ที่เก็บชุดคู่หูนะคะ ชุดวีรสตรีทั้งสี่คนค่ะ และอันนี้อันแรกเนาะเขาก็จะเป็นวีรสตรีคนแรกนะคะ คนนี้นะคะเป็นชุดของฮวามู่หลานนะคะ ซึ่งเดี๋ยวก็น่าจะมีมาเรื่อยๆจนครบสี่คนเนาะ สี่ชุดนะคะ จริงๆ อีเวนต์เนี้ยมันแบบว่ากิจกรรมมันเล่นง่ายมากๆ เพราะฉะนั้นวิดีโอนี้เราก็จะมาพูดแบบรวมๆเร็วๆละกันเนาะว่ามันมีอะไรให้เราเก็บบ้าง เก็บยังไงอะไรแบบนี้นะคะ อันแรกเลยก็คือเสื้อผ้าคู่หูเนาะของฮวามู่หลานนะคะ อันนี้ก็จะเป็น skill ชุดเซตนะคะ เวลาเราเปิดใช้งานกับคู่หูเราเนี่ยก็จะมีการพัฒนา up skill คุณภาพรวมบวกห้าอะไรแบบนี้นะคะสำหรับ skill ผูกพันนะคะ ก็คือ status ทั้งหมดเนี่ยจะบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็คือค่าเลือดของฮวามู่หลานนะคะ จะบวกเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ มี skill ผูกพันชุดด้วยนะ สำคัญเลยตรงเนี้ย คือเซตนี้เขาจะมาทั้งหมด สี่ คนใช่ไหมวีรสตรี สี่ ตัว เขาก็จะมีชุดทั้งหมด สี่ ชุด ถ้าเก็บครบ สี่ ชุดเนี่ย เขาก็จะมีค่าสถานะบวกขึ้นเรื่อยๆนะคะ บวก หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า อะไรแบบนี้นะคะ เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเก็บครบ สี่ สี่ ชุดนะคะ แล้วเราสามารถ up level ชุดได้ด้วยนะ ก็คือใครที่มีชุดอยู่แล้วใช่ไหม แล้วอยากจะซื้อชุดเพิ่มซื้อแพรไหมของชุดนี้เพิ่มอ่ะ เขาก็จะเราก็จะสามารถ up level ของชุดได้นะคะ ก็จะเพิ่มค่าเลือดไปอีกเนาะ ชุดสวยมาก เซตนี้เป็นชุดดอกวิสทีเรียนะคะ เป็นสีม่วงเธอมันงาม เออ อยากจะเก็บมากแต่ว่า เออต้องเติมเงินนะคะ บอกเลย น้องสร้างกวนหวานเอ๋อของปีที่แล้วก็ยังอยู่นะคะ เผื่อใครอยากจะแลกก็ต้องเติมเงินเนาะอ่ะมาดูของรางวัล limited กันนิดนึง ก็จะมีชุดสะสมของตัวละครเรานะคะ ฝันราตรีใต้ร่มเงา น่ารักเหมือนกัน ออกแนวม่วงน้ำเงินเนาะ แล้วก็มีชุดแบบปีก่อนๆนี้นะคะ เป็นชุดสะสม เผื่อใครสนใจเนาะ ชุด limited ก็น่ารัก ก็จะเป็นโทนเขียวซะส่วนใหญ่เนาะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันเป็นเทศกาลบะจ่างนะคะ ชิ้นส่วน limited มีการ์ด limited ที่เป็นแนวนอนนะคะ ฉากก็สวยมาก รอบนี้จะเก็บฉากนะ น่ารักมากสีม่วง เครื่องเรือนแล้วก็ศักดินา นามบัตรนะคะ และนี่นะคะเราจะเก็บตำราอาหาร limited ค่ะ สำหรับใครที่เล่นใหม่นะ ยังไม่มีตำราบ๊ะจ่างเนื้อผัดเหล้านะ แนะนำให้เก็บเลยนะคะ สำหรับใครที่เป็นสายประลองชานะ ใครที่ชอบกิจชาชอบประลองชาแล้วอยากจะได้คะแนนเยอะๆ ให้เก็บตำราอาหารอันนี้แล้วก็ทำค่ะ มันจะทำให้เราได้คะแนนสุดท้ายในการประลองชาบวกเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ อันนี้แนะนำให้เก็บมากๆ ยิ่งกว่าเก็บชุดอีกค่ะ สำหรับใครที่ชอบประลองชานะคะ รางวัลอื่นๆก็น่ารักนะ เอามาดูกันนะคะว่ามีอะไรให้เราทำบ้าง มีอั่งเปาตรุษจีนด้วยนะคะ เผื่อใครที่อยากจะแจกอั่งเปาเนาะก็สามารถแจกเพื่อนๆได้นะคะ อันนี้ร้านน้อยเหมันจะเป็นชุดของสร้างกวนหวานเอ๋อเนาะ ซึ่งต้องเสียเงินในการในการซื้อบ๊ะจ่างนะคะเนี่ยต้องเติมเงินจริงๆเนาะ เรื่องราวบุปผาตรงนี้ก็จะเป็นคะแนนเวลาเราทำกิจกรรม แล้วเขาก็จะนับคะแนนไปเรื่อยๆ ก็จะมีให้เรากดรับนะ มีภารกิจประจำวันโน่นนี่นั่นนะคะ ก็ไม่มีอะไร แล้วก็จะมีบทเรื่องราวตรงนี้ให้เราเปิดอ่านนะคะเนี่ย พออ่านเสร็จปุ๊บก็คือผ่านด่านแล้วก็จะมีรางวัลบทให้เนาะ อ่ะเรามากันที่อันแรกเลยนะคะ เงาเถาหอมพริ้วค่ะ อันเนี้ยเราจะต้องเก็บถุงหอม ก็คือเรามีข้อเสนอตรงนี้นะคะ เราสามารถใช้ได้หนึ่งอันต่อวัน เอ่อ เงินก้อนซื้อได้นะคะ จากนั้นก็คลิกถักทอโปรยกลิ่นหอม โปรยเหรอ ไม่ใช่โปรยเหรออะ คลิก แค่นี้เราก็จะสุ่มเก็บถุงหอมนะคะ นี่ถุงหอมแต่ละถุงเนี่ยเราจะได้คะแนนอันดับคะแนนตรงนี้นะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต้มนะคะ ทุกครั้งที่เรากดอ่ะก็คือเราจะได้คะแนน หนึ่งร้อยห้าสิบ แต้ม แป้งหอมเนี่ยก็จะสุ่มๆไปว่าจะได้เท่าไหร่ อันนี้ได้แป้งหอม สิบห้า เลยนะ แป้งหอมตรงนี้คือเอามาแลกของค่ะ มันจะมีร้านค้าอยู่ตรงนี้นะคะ สำหรับเงาเถาหอมพริ้วทุกอย่างที่เราได้จากถุงหอมอ่ะก็คือแป้งหอมใช่ไหม เราจะสามารถแลกในร้านค้าอันนี้ได้นะคะ จะไม่เกี่ยวกับตัวอื่นนะ ในร้านค้าตรงนี้ก็จะมี เอ่อ แพรไหมชุดเซตต่างๆ เอ่อ ฉายาอะไรต่างๆ ของเก่าๆอะค่ะ ของปีก่อนหน้านี้ให้เรา ให้เราซื้อ เนี่ย ก็ลองดูเนาะว่าอยากจะได้อันไหนนะคะ อุ๊ย เมื่อกี้เราได้สีแดงเลยเหรอ ได้อันใหญ่เลยเหรอ เออ ถ้าได้สีแดงก็คือได้แป้งหอม สิบห้า นะคะ ได้สีอื่นก็จะได้แป้งหอมแบบลดลงเรื่อยๆ ส่วนใครที่อยากได้ชุดคู่หูนะคะ นี่เลยตัวนี้เลยนะคะ ต้องสุ่มให้ได้รางวัลใหญ่ค่ะ ได้ถุงหอมวิสทีเรีย ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะต้องสุ่มกี่ครั้งนะ ถึงจะได้รางวัลใหญ่ตัวนี้ และที่สำคัญเลยเสื้อผ้าคู่หูก็คือชุดของฮวามู่หลานชุดนี้นะคะ จะต้องใช้แพรไหม สิบห้า ชิ้น ถึงจะได้มา เมื่อก่อนมันเป็น สิบ ชิ้นนะคะ เฉพาะเซตนี้ สิบห้า ชิ้นนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น เขาบอกว่าอันนี้เป็นเลเวลหนึ่งนะคะ ไม้แห้งไร้ชีวิต อันนี้ต้นไม้นี่นะ เขาบอกว่า รางวัลน่ะ ถ้าเราสุ่มไป สิบสี่ ครั้ง ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ถุงหอมดอกวิสทีเรียนะ สุ่มครั้งที่ สิบห้า จะได้รับแน่นอนนะคะ จากนั้นครบ สิบห้า ครั้งปุ๊บ เราก็จะไปเลเวลอื่นค่ะ ไปเลเวลสองนี่ ไปเลเวล เลเวลสองปุ๊บเนี่ย เขาก็บอกว่าสุ่มครบ สิบสี่ ครั้งได้ ถุงหอมดอกวิสทีเรียแน่นอน แต่จริงๆแล้วอ่ะเราอาจจะได้ก่อนครบสิบ สิบสี่ครั้งอ่ะเราอาจจะสุ่มสักห้าครั้งเราอาจจะได้แล้วก็ได้ แต่บางทีเรากดสุ่มไปเรื่อยๆอ่ะมันยังไม่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ย เออจนครบสิบสี่ครั้งอ่ะเราถึงจะได้มันมานะคะ ได้ถุงหอมดอกวิสทีเรียมา ไปกันต่อนะคะ นี่เห็นไหมคะแนนขึ้นมาหนึ่งร้อยห้าสิบแต้มละ ก็คือเมื่อกี้ใช่ไหมคะที่เรากดสุ่มถุงหอมไปอ่ะ ทุกครั้งที่เราสุ่มเราจะได้หนึ่งร้อยห้าสิบแต้มก็คือตรงนี้ค่ะ เป็นคะแนนอันดับเนี่ยทั่วไปหนึ่งร้อยห้าสิบแต้มนะคะ เรามาอันที่เล่นง่ายๆอีกหนึ่งอันนะคะ ก็คือหวนคำนึงหอมกรุ่นค่ะ อันนี้จริงๆเล่นง่ายมากเลยนะ แต่มาดูร้านค้ากันก่อน อันนี้จะเป็นตัวที่เราจะเก็บปีกนก เรียกว่าปีกนกแหละ เพื่อมาแลกของนะคะ ของทุกอย่างจะอยู่ในนี้ค่ะ เนี่ยเป็นชุดเซตของปีก่อนๆทั้งหลายนะคะ ฉากก็อยู่ในนี้นะคะ เก็บปีกนกให้ได้ เอ่อ ตัวนี้ก็จะเป็นภาพวาดใช่ไหม และบะจ่างเนื้อผัดเหล้าก็อยู่ในนี้นะคะ หกร้อยหกสิบ ปีกนกนะคะ นี่ เอ่อ พวกของแต่งศักดินาของแต่งเฟอร์นิเจอร์ทั้งหลายก็อยู่ในนี้เช่นกัน เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะเก็บแค่ไอเทมพวกนี้ก็เล่นแค่ เอ่อ เกมนกนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งเกมนกนี้ก็ง่ายมาก ก็คือว่าน้องผู้หญิงคนนี้เนาะ เขาจะ เขาจะให้ตุ๊กตานกเนี่ยแต่ละตัวมา แล้วก็แค่ขยับขยับเลื่อนให้มันลงกล่องแต่ละสี ให้มันตรงสีเท่านั้นเองนะคะ โอเค เราไปเริ่มกันเลย สีเขียวขยับแล้วก็วาง เนี่ย เราก็ค่อยๆกดไปได้เลยนะ เราไม่ต้องรีบเลยนะคะ กดทีละจังหวะทีละหนึ่งวินาทีได้เลยนะ มันได้อยู่แล้ว คือเราต้องเล่นได้ให้ครบสิบห้าอันนะคะ คือถ้าเราไม่รีบอะ เรากดไปตามจังหวะเกมอะ มันจะตรงเป๊ะเวลาเป๊ะเลยนะ มันจะเหลือเวลาอีก นี่เห็นไหม แล้วมันดีตรงไหนรู้ไหม ดีตรงที่ตั้งแต่ครั้งแรกเราสามารถคลิกรับสิบเท่าได้เลย ไม่ต้องเล่นบ่อย ทับทิมจะรับสิบเท่าเลยนะ เก้าร้อยตำลึง จบ นี่ได้คนนกมาหนึ่งร้อยห้าสิบ เอ่อ หนึ่งร้อยห้าสิบแต้มแล้วเรียบร้อยนะคะ ง่ายมาก เป็นเกมที่ง่ายมาก แล้วก็เป็นอีเวนท์ที่เหมาะกับการเก็บของมากๆ สำหรับใครที่อยากจะเก็บของนะทุกคน เล่นอันนี้ได้เลยนะคะทีนี้อีกตัวหนึ่งก็คือชุดเซตของตัวละครเรานั่นเอง อยู่ตรงนี้ค่ะ บันทึกเรื่องราวตรงนี้นะคะ นี่ชุดเซตของตัวละครเราที่สวยๆตรงนี้นะ จะอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน ทุกคนแค่ต้องเติมเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทตรงนี้นะคะ เติมเงิน เนี่ยถ้าทุกคนเติมเงินเซต เอ่อ เจ็ดสิบเก้า บาทเนี่ย ทุกคนจะได้น้องตัวนี้นะ บะจ่างลิมิเต็ด แล้วก็ เอ่อนามบัตรนะคะ แต่ถ้าเติม หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทจะได้ตัวนี้ด้วย แล้วก็ได้เซตนี้ก็คือชุดของตัวละครเราทันทีไม่ต้องทำอะไรเลยนะ แค่เติมเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ได้นามบัตรกับบ๊ะจ่างด้วย โอเค อันสุดท้ายเนาะ นี่สายใยแผ่วอุ่นนะคะ ชื่อไทยเขาก็แปลกๆอยู่นะ อันนี้เป็นเกมปักผ้า แล้วก็ให้ผ่านด่านเหมือนเดิมที่เคยมี อ่ะเราไปดูกัน มันก็จะเป็นเกมที่งงๆนิดนึง แต่ถ้า ถ้ามันแบบตารางน้อยๆอะไรแบบเนี้ย ทับทิมก็ว่าง่ายอยู่ แต่ตารางเยอะๆอาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะ แบบง่ายๆเลยนะ อันเนี้ยมันมีแถวละห้าใช่ไหมคะ แนวนอนห้า แนวตั้งห้า ให้ทุกคนดูที่ตัวเลขห้า ถ้ามันมาห้าแบบเนี้ยแสดงว่าแถวแนวนอนเนี่ยทุกอันเลย เราก็เลือกไปเลยแถวแนวนอนห้า นี่เห็นไหม แถวเนี้ยหนึ่ง แสดงว่าทั้งแถวเนี่ยจะมีแค่หนึ่งอันที่ถูกปัก ทั้งแถวเนี่ยจะมีแค่หนึ่งอันที่ถูกปัก ห้า แสดงว่า ทั้งแถวเนี่ยจะมีห้าอันที่ถูกปัก ซึ่งในตารางมันมีแค่ห้าใช่ปะ เพราะฉะนั้นก็แสดงว่าทุกอันจะถูกปัก อันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหม ทั้งแถวแนวตั้งตรงเนี้ยทุกอันจะต้องถูกปัก เพราะว่ามันเป็นห้า นี่เห็นปะ แล้วก็แนวนอนตรงนี้จะมีทั้งแถวเนี่ยมีหนึ่งอันที่ถูกปักเห็นไหม มันก็จะปักให้เราเรียบร้อยเลย ส่วนตรงนี้นะคะ ทั้งแถวจะมีสามอันที่ถูกปัก มันเหลือสองอันแล้วใช่ไหม ปักไปหนึ่งเหลือสอง ก็แสดงว่ามันใช่ทั้งสามอันเลย แบบนี้ อันนี้ก็เหมือนกัน แบบนี้นะคะ นี่คือเสร็จละหนึ่งด่าน อ่ะด่านต่อไปค่ะ มันก็จะยากขึ้นเรื่อยๆนะคะ อันนี้มีอยู่แปดคูณแปดเนาะ เราก็เล็งอันแปดไว้ก่อนนี่เห็นไหม แถวนี้แปดแสดงว่าทั้งแถวถูกปัก เนี่ย เราก็ติ๊กไปเลยทั้งแถว แนวตั้งก็เหมือนกันแถวนี้ใช่ไหม เราก็ติ๊กไป ประมาณนี้นะคะ เราก็มาดูอันเยอะๆก่อน อันนี้แปดใช่ปะ ก็ปักไป จากนั้นแปดแล้วลองดูหกสิ อันนี้มันยังแปดอยู่ใช่ไหม แนวนอนอาจจะยากดูแนวตั้ง แนวตั้งหกใช่ไหมคะ เนี่ยที่มันเหลือๆอยู่นี่ก็หกพอดีเลยใช่ไหม เราก็ใส่ไปเลยหก เห็นปะ หกช่องพอดี จากนั้นเราอาจจะดูหกแนวนอนอาจจะยากอยู่ ห้าแนวนอน ห้าแนวตั้งก็อาจจะยากอยู่ ลองมาดูอันนี้ค่ะ แนวตั้งแบบนี้นะ หนึ่ง หนึ่ง สอง ก็แสดงว่ามันต้องเว้นช่องใช่ปะ อันนี้หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็อันนี้น่าจะสองนะ คือเขา ถ้าเขาเขียนเป็นชั้นๆแบบนี้แสดงว่ามันจะเว้นช่องนะคะ จะต้องมีช่วงเว้นช่อง มันจะไม่ติดกันนั่นเอง แล้วก็หนึ่ง นี่เห็นไหม หนึ่งละหนึ่งแล้วก็ตรงนี้จะเป็นสองนี่เห็นไหม อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เขาบอกสองกับหนึ่งใช่ปะเราไม่รู้ว่าสองเป็นนี้หรือสองอันนี้ แต่ข้างล่างเป็นหนึ่งแน่นอน เดี๋ยวลองสลับก่อนก็ได้ อันนี้ง่ายกว่าสามกับหนึ่งเห็นปะแสดงว่าข้างบนสามช่อง แล้วก็มีเว้นว่างหนึ่งช่อง แล้วก็ข้างล่างหนึ่งข้างล่างหนึ่งไปละ เว้นว่างหนึ่งช่อง ข้างบนสามช่องแบบนี้นะคะ ก็เป็นหนึ่ง สอง สาม เห็นไหม อันนี้เป็นสองกับสาม ข้างหน้ามีสองละ ด้านขวาจะต้องเป็นสามช่องติดกัน ปึ๊บ นี่แบบนี้นะคะ อันนี้จะต้องเป็นหกช่องติดกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นหนึ่งกับห้า หนึ่งกับห้า อันนี้เป็นห้าแน่นอนเห็นไหม เพราะฉะนั้นอันสุดท้ายก็คือหนึ่งแบบนี้ค่ะ ยากไหมอ่ะลองอีกนิดนึงแล้วกัน หนึ่ง สอง สาม อยากจะบอกว่าจริงๆมีคนทำเฉลยใน เอ่อ ใน Facebook นะ ในกลุ่ม Facebook ถ้าใครอยู่ในกลุ่ม Facebook ของเกมนี้ของไทยนะคะ เออ เขาทำเฉลยกันไว้นะ โอ๊ย เผลอกดอันนี้แล้วก็มัน มันไม่หายไป เจ็ด นี่แบบนี้ อันเนี้ยสังเกตก็คือถ้ามันเป็นเลขสามใช่ปะ มันจะต้องเป็นสามอันติดกัน ข้างล่างไม่มีแล้ว มันก็คือข้างบนแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือสี่ สองใช่ไหม อันนี้ข้างบนก็สี่ใช่ปะ ข้างล่างสองแบบนี้นะคะ นี่ก็หกพอดี เป๊ะ อ่ะ ด่านต่อไปค่ะ อู้ อันนี้ยากเลย นี่เราปักผิดใช่ปะ ปักผิดมันก็จะเสียเข็มไปหนึ่งอันนะคะ เราจากสามอันจะเหลือสองอัน เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง อันนี้ก็แสดงว่าสองอยู่ตรงกลางละ หนึ่ง หนึ่ง เนี่ย น่าจะ หนึ่ง หนึ่ง แบบนี้ใช่ไหม เพราะว่าหนึ่งแล้วมันจะเว้น เพราะว่าหนึ่งแล้วมันจะเว้น แล้วก็หนึ่ง แล้วก็เว้น แล้วก็สองใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปก็คือเว้นช่องหนึ่งช่อง แล้วก็เว้นอีกหนึ่งช่อง นี่แบบนี้นะคะ จากนั้น หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ แล้วก็หนึ่ง แบบนี้ อันนี้เว้นสองช่องเห็นไหม เราก็ต้อง แต่ว่ามันจะเป็นสเต็ปของเขาคือหนึ่ง แล้วก็สี่ แล้วก็หนึ่ง แบบนี้นะคะ อันไหนต่อดี อันนี้แล้วกัน ดูเหมือนจะเป็นรูปที่แบบคู่ขนานไหม นี่ ถ้ามันเป็นคู่ขนานมันก็ควรจะแบบนี้ เออ แล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็นรูปผีเสื้อนะเนี่ย สอง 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 แบบนี้ อันนี้จะเป็นหนึ่งสองหนึ่ง ก็น่าจะเป็น หนึ่ง สอง แล้วก็หนึ่ง นี่ก็เหมือนกัน หนึ่งสองหนึ่ง ก็หนึ่งหนึ่ง นี่แบบนี้นะคะ ออกมาเป็นรูปผีเสื้อ เสร็จเรียบร้อย ก็ประมาณนี้นะทุกคน ยากไหม เหมือนจะยาก ใช้เวลานิดนึง อ่ะ อันนี้ก็ผ่านด่านไปเล่นกันทุกวันนะคะ ก็สำหรับเกมนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ก็หวังว่าจะไม่งงกันเนาะ เออ มันจะแยกร้านค้ากันนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทับทิมด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ